สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูมะปรางกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนค่ะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหานะคะ หรือก็ตัวแบบฝึกหัด เราก็ต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารของจำนวนนับด้วยเศษส่วนได้นั่นเองค่ะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ 12 หารเศษ 8 ส่วน 9 เท่ากับ 12 คูณเศษ 9 ส่วน 8 เราก็จะได้ 12 คูณ 9 ส่วนด้วย 8 นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะสามารถตัดเลขได้นะคะ โดยครูจะขอใช้แม่4ในการตัดนะคะ โดยตัดทั้งเศษและส่วนนะคะ ตัวเศษครูจะใช้แม่4ตัดเลข 12 นะคะ ก็จะเหลือ 3 ส่วนในส่วนของตัวส่วนจะใช้แม่4ตัดเช่นเดียวกัน ตัดในเลข 8 นะคะ ก็จะเหลือ 2 เพราะฉะนั้นเราจะได้ 3 คูณ 9 ส่วนด้วย 2 เท่ากับ 27 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ หากทำเป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้จำนวนเต็ม 13 เศษ 1 ส่วน 2 ค่ะ ต่อมาเรามาปฏิบัติกิจกรรมตามสถานการณ์กันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือโจทย์ของเรานะคะ มีวุ้นกะทิ 3 ถาดแบ่งเป็นชิ้น ชิ้นละเศษ1ส่วน2ถาด ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เด็กๆช่วยกันคิดหาคำตอบเร็วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะได้ 3 หารเศษ1ส่วน2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เรามาแสดงวิธีหาจำนวนชิ้นวุ้นกันดีกว่าค่ะ ถ้าสมมุตินะคะครูให้กระดาษรูปวงกลมนะคะ1แผ่นแทนวุ้นกะทิ1ถาด ดังนั้นนะคะวุ้นกะทิเนี่ยมัน3ถาดใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้กระดาษทั้งหมด3แผ่น แบ่งเป็นชิ้นชิ้นละเศษ1ส่วน2ถาดก็จะได้ทั้งหมด6ชิ้นนั่นเองค่ะ แสดงว่า3หารเศษ1ส่วน2เท่ากับ6นั่นเองค่ะ แล้ว3คูณจำนวนใดได้6คะ เก่งมากค่ะ3คูณ2เท่ากับ6นั่นเอง ผลหารของ3หารเศษ1ส่วน2กับผลคูณของ3คูณ2มีค่าเท่ากับ6ดังนั้นนะคะ ทั้ง2อันนี้จึงมีค่าเท่ากัน เราก็จะได้เป็น3หารเศษ1ส่วน2เท่ากับ3คูณ2นั่นเองค่ะ แล้ว2เป็นส่วนกลับของจำนวนใดนะ เด็กๆช่วยคิดหาคำตอบหน่อยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตได้จากประโยคที่ว่า3หารเศษ1ส่วน2เท่ากับ3คูณ2ค่ะ 3 หารเศษ1ส่วน2เท่ากับ 3 คูณส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ซึ่งส่วนกลับของเศษ1ส่วน2นะคะก็จะได้เศษ2ส่วน1นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้3คูณเศษ2ส่วน1หรือ3คูณ2ส่วน1นั่นเองค่ะ3คูณ2นะคะก็จะได้6เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบเศษ6ส่วน1หรือเขียน6เฉยๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดที่ 1.17 นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้เด็กๆนะคะ แสดงวิธีหาผลหารและก็ตอบในรูปอย่างง่ายนะคะ โดยข้อที่ 1 นะคะ 9 หารเศษ5ส่วน9 ข้อที่ 2 7 หารเศษ1ส่วน5 ข้อที่ 3 8 หารเศษ3ส่วน4 ข้อที่ 4 12 หารเศษ4ส่วน5 ข้อที่ 5 24 หารเศษ8ส่วน9 ข้อที่ 6 60 หารเศษ30ส่วน7 ข้อที่ 7 15 หาร3เศษ3ส่วน4 ข้อที่ 8 36 หารเศษ24ส่วน7นั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนนะคะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ 1.17 กันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ